ที่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายวันชัยจันทร์พร นายจำรัสกังน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมประชุมขับเคลื่อน และติดตามนโยบายของรัฐบาล และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จากห้องประชุมราชบพิตรชั้น ห้า อาคารดำรงราชานุสรณ์ และได้มีการถ่ายทอดสัญญาณการประชุมไปยังนายอำเภอ ยี่สิบ อำเภอของจังหวัดอุดรธานี โดยมีนายทรงศักดิ์ทองศรี และนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมมอบนโยบายและชี้แจงแนวทางขับเคลื่อน และติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะ นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย และกรุงเทพมหานคร ได้ชี้แจงข้อราชการสำคัญในประเด็นที่มีความสำคัญเร่งด่วน เชิงนโยบาย เพื่อนำเสนอในที่ประชุมอีกด้วย